หมุนหัวเข้ามา โอเคนะคะ
เอาไปนะคะ เอาไปค่ะ
อ่ะใหม่พูดถึงนี่นะคะ Realme 7เป็นไงคะ7 Pro
ค่ะวันนี้ก็เป็นงานของ Realme 7 Pro ค่ะ ก็เป็นรุ่นใหม่ที่เปิดให้ทุกคนจับจองได้แล้วค่ะ ก็ฟังก์ชันเด็ดๆเลยก็คือเร็วและแรงมากค่ะ ชาร์จได้เร็วเร็วมากนะคะ แค่ครึ่งชั่วโมงก็ชาร์จเต็มแล้วค่ะ ก็สำหรับคนที่มีชีวิตเร่งรีบนะคะ หรือว่าจะเล่นเกมก็ไม่ต้องกลัวเรื่องแบตเตอรี่หมดเลยค่ะ เพราะว่าชาร์จเร็ว แล้วก็ คนที่ชอบถ่ายรูปค่ะ เพราะว่ากล้องดีมากๆเลย อย่างใหม่อ่ะใหม่เป็นคนที่ติดใช้มือถือถ่ายรูป ดังนั้นเวลาแบบ เราทำคาเฟ่ด้วยใช่ไหมคะ ช่วงนี้ก็จะลงรูปรัวๆ ก็จะต้องมีกล้องที่ดีถ่ายได้มุมกว้าง portrait หรือว่าเซลฟี่ได้ก็Realme 7 Pro ตอบโจทย์เลยค่ะ ขอฝากด้วย
เรียกว่ามันก็จะทำให้ชีวิตของเราสบายมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะ ก็เป็นทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ดีขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าถ่ายรูปออกมาสวย
มีกี่สีอะคะใหม่รอบนี้ สี
มีหลายสีนะคะ ให้ มีหลายสีค่ะ แล้วก็ <laughs> สีที่ใหม่จับเนี่ยค่ะ สวยมากเลยเป็นสีอ่อนเป็นสีเงินสวยมาก
อันนี้เปิดให้ได้จับจองยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ราคาดีมากๆเลยค่ะ แค่หมื่นนิดๆเองค่ะ แล้วก็ถ้ามีโปรโมชั่นพร้อมกับเครือข่ายแบบโทรศัพท์อีกก็จะลดลงไปอีกค่ะ ก็ หลักพันก็ซื้อได้แล้ว
ฝากละกันค่ะสำหรับใครที่สนใจอะไรเงี้ยอยากได้โทรศัพท์ของ
โอเค
Realme ไป
ได้ค่ะ ก็ฝากโทรศัพท์ Realme ด้วยนะคะ รุ่น 7 Pro นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วก็ดีมากๆเลย ใหม่ใช้แล้วชอบ แล้วใหม่ก็ เชื่อว่าถ้าทุกคนได้ใช้ก็จะชอบเหมือนกัน ก็ขอฝาก Realme ด้วยนะคะ
ไม่ค่ะเหมือนล่าสุดแบบใช้สถานะแฟนกันได้แล้วเนาะ
เออเข้าเรื่อง
เลิศอยู่นะ
นะไม่อ้อมด้วย
<laughs> ตรงอยู่ตรงเลย ตรงเลยค่ะ
ยังไงคะ
ยังไงคะ
ตามพี่เลยค่ะ ตามพี่เลย
ตามพี่คือยังไงคะ
คือยังไงคะ
ตามนั้นเลยค่ะ
เห็นที่เขาสัมภาษณ์ล่าสุดไหมไม่เห็นที่เขาสัมภาษณ์ล่าสุดไหม
<coughs> เสียงสูง ค่ะ เห็นหนูเห็นตาม ตามสื่อต่างๆอะไรเงี้ย ตามที่พี่ๆลงอะค่ะ หนูเห็นหมดเลย
มีการคุยกันอะไรไหมคะหลังจากนั้นที่เขาพูดไป
<laughs> ค่ะ ก็มีแซวบ้างค่ะ บอกว่า โอเค เห็นนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็โอเค
ได้ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ มันก็ชัดเจนในตัวของมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกอะไรก็ได้หมดเลย
เหมือนเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขาชัดเจนกับเรามากที่สุด เรารู้สึกยังไง
ก็ดีค่ะ ที่กับใหม่คนเดียว <laughs> แล้วกันโอเคค่ะ ก็ถือว่าดีค่ะ
จริงๆแล้วสำหรับใหม่เราคิดว่าการมีสถานะมันสำคัญหรือไม่สำคัญยังไงบ้าง
สำหรับใหม่ใหม่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอะค่ะใหม่ดูที่ ส่วนใหญ่การกระทำน่าจะสำคัญกว่าคือถ้าเรียกสถานะนู่นสถานะนี้แต่การกระทำคนละทางอย่างเงี้ยก็น่าจะเสียใจใช่ไหมคะแต่ว่าการกระทำต่อกันแล้วมันดีก็โอเคสถานะก็แล้วแต่เลยอะไรเงี้ย
แต่ที่ผ่านมาก็คือชัดเจนตลอด
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
พอเรียกแฟนแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะ หวานขึ้นไหมดูแลกันมากขึ้นไหม
ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ทำตัวเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากก็อาจจะแบบ มีเรื่องให้ล้อมากขึ้นอะไรเงี้ย
เขาเป็นทุกอย่างให้กับเราด้วยไหมคะ เขาเป็นทุกอย่างให้กับเราด้วยไหม
ก็ได้ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
เหมือนเขาก็ชมเราบ่อยเนาะพอลงรูปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยแฟนสวยเนาะ <laughs> ทำไม
หรือก้มไปอยู่ใต้ไหม
เหมือนเขาคอมเมนต์เก่งเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะหลังๆอะเก่งมากไม่รู้ไป เอาแรงมาจากไหนเก่งมากชมเก่งอะไรเงี้ยค่ะ
ปกติหยอดเก่งแบบนี้ไหมคะเวลาคุยกัน
ไม่ไม่ไม่ชมพี่เต๋อเป็นคนไม่เคยชมเลยค่ะจนใหม่ต้องถามพี่เต๋อว่าแบบ พี่เต๋อไม่ชมหนูแล้วคนอื่นชมหนูสวยพี่คนเดียวเลยไม่เคยชมหนูเลยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เขาแบบแย่งชมก่อนคนอื่นหรือเปล่า
แล้วพอเขาชมเป็น
เออแล้วเขาก็เราหลังๆนี่มาแปลกมากอะไรเงี้ยแปลกมาก
พอเขาชมเราเรารู้สึกไงบ้างแบบจะกระจี้ไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยคนอื่นก็จะมาแซวกันเยอะอะไรเงี้ย
ก็ได้ค่ะก็ดีค่ะใช่เราจะได้แบบโอเคอะไรเงี้ยเออ
เขามาช่วยโปรโมทคาเฟ่ด้วยไหมคะตรงนี้
ก็ตอนนี้ พี่ก็ช่วยนะคะแล้วก็มีหลายคนมาช่วยใหม่มากเลยล่าสุด คุณมิ้นเพิ่งมา ใช่แล้วก็แบบเพื่อนๆมาช่วยกันเพราะว่าใหม่เปิดโซนใหม่ที่ร้านนะคะเพิ่งเปิดได้แบบอาทิตย์สองอาทิตย์เองก็เลยแบบชวนเพื่อนๆในวงการอะไรเงี้ยมาถ่ายรูปกันก็ขอบคุณมากๆเลยมีแบบคุณมิ้นก็มาถ่ายสวยงามเรียบร้อยอะไรเงี้ย
จะมีเซ็ตคู่ไหมคะที่คาเฟ่ของเรา
ตรงนั้น ตรง ต้องรอดูแล้วกันค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หรือถ่ายไปแล้วคะ ต้องคิดคอนเซ็ปต์ไหมจะแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตรงนั้นจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเรื่อยๆค่ะใช่ ช่วงวาเลนไทน์แล้วกันช่วงวาเลนไทน์เดี๋ยวถ่ายให้ดู
อย่างคาเฟ่ที่เราเปิดแบบเขามีส่วนร่วมหรือว่าช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง
<laughs> ก็ที่จริงเหมือนเป็นกำลังใจมากกว่าค่ะเพราะว่าทุกๆ detail ไอเดียอะไรเงี้ยใหม่ก็จะเป็นคนลงมือคนทำอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่กล้าแบบไปถามอะไรรบกวนเพราะว่า ตัวพี่เองทำงานหนักอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่องให้คิดมากใช่แล้วก็จะคิดคิดแล้วพี่ก็จะเห็นอีกทีคือโปรเจกต์แบบเสร็จแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็จะเป็นแนวให้กำลังใจ
เป็นที่ปรึกษาและให้กำลังใจด้วย
ใช่ก็ให้กำลังใจ เราก็ให้เขาก็ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะทำงานหนัก
อย่างช่วงนี้จะมีเวลาได้เจอกันบ้างไหมคะพอ คนต่างทำงานเยอะแล้วเงี้ยพี่ก็ถ่ายละคร
ใช่ค่ะก็คือถ่ายละครสองเรื่องของพี่ก็ เพลงรักเจ้าพระยาใช่ค่ะที่ on อยู่ก็ยังถ่ายอยู่เลยอะไรเงี้ยก็ ชะตากรรมเดียวกันค่ะละครสองเรื่อง
อย่างพรุ่งนี้
<laughs> 7 วัน
อย่างพรุ่งนี้วันเกิดเขาแล้วมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะ
คืนนี้
มีค่ะมี <laughs> มีค่ะมีเลยค่ะ
จะได้เห็นเซอร์ไพรส์ไหม
แต่ทุกปีเราทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเนาะแบบวันเกิดวันสำคัญ
<laughs> วันเกิดพี่ ก็จะเป็นทำบุญค่ะถ้ากิจกรรมร่วมกันก็คือทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใหม่เตรียมของเซอร์ไพรส์เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ต้องเซอร์ไพรส์มาก
แสดงว่าได้คุยกับพี่เขาไหมหรือว่าไม่ให้เขารู้เลยวันนี้ได้คุยกันไหม
ก็ก่อนถึงวันเกิดหนูพูดตลอดเลยค่ะว่าแบบ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเราคอยดูนะวันเกิดพี่พี่ต้องเซอร์ไพรส์มากอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหมว่าเขาจะจับทางเราได้ว่าแบบเราจะมาทางไหนอะไรเงี้ย
แล้วพี่เขาก็จะบอกหนูว่าให้พี่เดาให้พี่เดาไหมล่ะถ้าพี่เดาก็ถูกอะอะไรเงี้ยใหม่ก็แบบงั้นอย่าเดา <laughs> งั้นอย่าเดารอเซอร์ไพรส์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอเขาโตขึ้นเรายังมีเป็นห่วงเรื่องอะไรบ้างไหม ใช่เป็นห่วงพี่เต๋อ
สุขภาพละกันค่ะเหมือนญาติผู้ใหญ่เลยเนาะเป็นห่วงญาติผู้ใหญ่ <laughs> ว่าพี่เต๋อจะเป็นห่วงสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะใช่อยู่ๆก็จะง่วงนอนเก่งอะไรเงี้ยก็จะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพทำงานหนักอะไรเงี้ยค่ะ
มีอะไรอยากจะอวยพรเขาผ่านสื่อไหมคะ อวยพรวันเกิด
โอ้ยพอเกิดเหรอคะ ก็ happy birthday มั้งคะขอให้เรตติ้งละครปังปังปังค่ะเออ
จะมีโอกาสแบบหาเวลาไปท่องเที่ยวกันไหมคะหลายคู่ก็แบบว่ามีทริปมีอะไรกันอะไรเงี้ยของเรามีบ้างไหมคะ
มา
วางแผนไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะค่ะใช่ก็ถามพี่เขาอยู่ <laughs> แต่ยังไม่มีค่ะ
แต่อย่างพรุ่งนี้ก็มีโอกาสไปเจอกันทานข้าว
วันเกิดใช่ไหมคะใช่ค่ะ วันเกิดก็จะเป็นไปทำบุญค่ะ
ภาพสิบคู่ก็ต้องมาเหมือนเดิม
เดี๋ยวดูก่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่ามีว่าจะถ่ายไว้ไหมแต่ก็เดี๋ยวคงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุอาการบ้านถึงตอนนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างหายหรือยังคะหรือว่ายังไงบ้าง
ตอนนี้ดีขึ้นค่ะรักษาแบบต่อเนื่องไม่ต้อง กินยาไปเรื่อยๆน่าจะแบบ6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบดูคือต้องดูแลตัวเองหนักๆเลยอะค่ะแต่ว่าก็อยู่ในทิศทางที่มันดีขึ้น
ไม่มีกำเริบอะไรอีกแล้ว
ไม่กำเริบแล้วแต่วันนะคะบางวันถ้าสมมติว่า เครียดหรืออะไรเงี้ยก็จะแบบมีอาการ นิดนิดหน่อยหน่อยๆที่แบบทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันกำลังจะมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะแบบ เหมือนดึงตัวเองกลับมาแบบไม่ต้องคิดเยอะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆค่ะแล้วอาการมันก็จะดีขึ้น
ผลกระทบกับงานกับละครที่ผ่านมาค่ะ
ผลกระทบไหมเหรอคะก็อาจจะแบบ อาจจะทำงานถึงเช้าไม่ได้หรือทำงานถึง ตีสองตีสามอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่า ร่างกาย ไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่ากระทบไหมไม่กระทบค่ะก็ทำงานได้เต็มที่ ทำทุกอย่างที่พุ่มกับอยากให้ทำทำหมดเลยค่ะ
แต่แค่ติดเรื่องเวลา
แต่แค่บอกว่าแบบใหม่อาจจะแบบสว่างคาตาไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใหม่มีอาการนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดีขึ้นขอบคุณค่ะ คุณหมอก็ไปหาหมอทุกเดือนเลยค่ะเพื่อไปรับยาไปลดยาอะไรเงี้ยก็รอวันที่จะลดโดสลงแล้วเพื่อจะให้มันแบบหยุดกินเพราะว่ากินยาเยอะๆก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยืนไหมพี่ขอยืนไหม
อ๋อโอเคได้
ยืนหน่อยลูก
บอกนะ
ก็นี้ต่อนะคะหนึ่งสอง
พี่โออ่ะคนนี้หรือเปล่าครับที่ดึงแขนพี่หนุ่ยสอนรามวันนั้นในรายการอะ
วะ
แรงมากเลยนะช็อตนั้นนะ
อาทีละฝั่งเด้อฝั่งนี้ก่อนเอาฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก่อน
ไปจากกล้องนี้นะ
น้องใหม่กล้องพี่หน่อยลูกหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
นี่นะครับหนึ่งสองสาม เอามาขับกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ต่อไปกล้องกลาง
เอาตรงกลางก่อนตรงกลาง เอาตรงกลางเนาะตรงกลาง โอเคไหมคะตรงกลาง
ไม่เดี๋ยวกล้องนี้ได้ครับผม
เลยค่ะไม่
ฝั่งนี้เลย
อ่ะดาวิกล้องพี่เต๋อค่ะ
ดาวีกล้อง
กล้องพี่เต๋อค่ะ
ดาวี ดาวีกล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสองสาม